สวัสดีค่ะ Nahathai Tangin ค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องจะมาแบ่งปันในหัวข้อเรื่องที่ว่าในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง ใครที่มีภาวะเครียดอึมครึม อาจอยู่รอดยาก ทำไมตอนที่ดิฉันได้ยิน ข้อมูลเนี้ย ฉันก็สงสัย ทำไมอะ ทำไมถึงอยู่รอดยาก แล้วทำไมถึงเรียกว่ายุคแห่งการเปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะไม่สงสัยมากหรอก เพราะว่า จากตั้งแต่มีโควิดเข้ามาก็จะเห็นว่าโลกเรามีการเปลี่ยนแปลงเยอะ แล้วมันก็มีอะไรที่แบบ โห อะไรที่มันย่ำแย่เนาะ มันก็อาจจะอยู่รอดยากเนาะ ไม่ว่าจะเพราะเศรษฐกิจนู่นนี่นั่น มันก็อยู่รอดยาก ก็ไม่เห็นแปลกนี่ มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ หลายคน แต่สิ่งที่ดิฉันจะมาบอกเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแค่เราเห็นจากภายนอก ด้วยสายตาหรือสถานการณ์ แต่มันเป็นเรื่องที่คนเราคาดไม่ถึง นึกไม่ถึง ไม่รู้เลยด้วยซ้ำ ส่วนใหญ่ จริงๆเราอยู่ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ได้ โดยที่อยู่รอดแบบสบายๆ คือยังไง นะคะ ต้องบอกว่ายุคแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี้ย มันเป็นยุคของพลังงาน เคยได้ยินไหมคะ มันเป็นยุคของพลังงาน มันเป็นยุคของการแย่งชิงพลังงาน คุณเคยได้ยินไหม ที่เขาบอกว่าทุกสรรพสิ่งมีหลายคลิปหรืออาจารย์มากมายที่ออกมาเผยแพร่เรื่องพลังงาน พลังงานควอนตัมหรืออะไรต่างๆเนี่ย ทุกอย่างล้วนเป็นพลังงาน ตัวเรา อารมณ์เรา ความรู้สึกเรา มันคือพลังงานทั้งนั้น เนี่ย ดิฉันคึกคักอย่างเงี้ย ก็คือพลังงานบวกๆ นะ เคยได้ยินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีภาวะเครียด ภาวะอึมครึมอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกทุกข์อ่ะ ไม่กังวล ไม่ได้หด ไม่ได้สดใส ไม่ได้แฮปปี้เนี่ย กังวล เครียด วิตกกังวล สับสน อึมครึม โห เหล่านี้เป็นพลังงานลบๆ นะคะ ส่วนพลังงานบวกๆอ่ะ ก็คือเขาจะสดใส มีความสุข นะ ร่าเริง ไม่ค่อยเครียดอะไรมาก ยิ้มได้ อะไรก็ตามที่มันดูสดชื่น มีชีวิตชีวา นั่นคือพลังงานบวกๆ คิดบวก แม้แต่สถานการณ์แย่ๆก็คิดบวก มีนะคะ โดยธรรมชาติมีบางคนที่เป็นคนคิดบวกเสมอ เหล่านี้ แล้วมันยังไง คุณสังเกตไหมว่าคนที่คิดลบมีภาวะเครียด กับคนที่คิดบวก มีภาวะสดชื่น คนที่คิดลบเนี่ย ถ้าคุณสังเกตคุณจะเห็นเลยไม่ใช่คิดลบแบบหมายถึงว่าสถานการณ์มันพาให้เราต้องเครียดอยู่แล้วล่ะ นะ มันไม่ใช่ว่าโอ้โหสถานการณ์เครียดจะให้ใครมาคิดบวกใช่มันแน่นอน แต่คุณสังเกตไหมว่าพอคุณมีพลังงานอย่างเงี้ยภาวะเครียดอึมครึมต่างๆเนี่ยคุณจะมีแต่ปัญหาเข้ามายิ่งเครียดยิ่งมีปัญหาปัญหาที่รุมเร้าแก้ก็ไม่ได้ปัญหานี้ยังไม่เสร็จปัญหานู้นตามมามีแต่เรื่องแต่ราวอ่ะ เครียดจิตเครียดลงที่กายป่วย แย่ นะ ถึงตายก็มี เครียดจนตาย ก็มี แต่ คนที่เขาแฮปปี้มีความสุขแม้สถานการณ์เดียวกันแต่เขาคิดบวกสู้ลุยเอาไหม ไม่เป็นไร ไปทำอะไรดีแก้ปัญหายังไงดี แม้สถานการณ์ภาวะเดียวกันเพราะโลกทั้งโลกปัญหามันเดียวกันหมด แต่เขาก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีๆเพราะเขาโฟกัสวิธีการแก้ปัญหาไม่มีตังหาตัง ไม่อะไรก็ว่ากันไป ไม่มานั่งซึมเศร้าเครียด ว่านู่นว่านี่เขาก็จะเจอแต่เรื่องที่ให้โอกาสได้โอกาสฟื้นมีความสุข นะคะที่อยู่ในสถานการณ์โลกใบเดียวกัน นี่ เห็นหรือยัง แค่พูดแค่นี้คุณพอจะจับประเด็นได้ไหมว่า คนที่เครียด อยู่รอดยากจริงหรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ ก็มันเครียดอ่ะมันโหมันฉันภาวะแบบนี้ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำให้มัน สดใสร่าเริงได้ยังไง ก็ถามก่อน คุณอยากอยู่รอดไหมล่ะ แล้วคุณรู้แบบนี้แล้วเนี่ยยุคนี้เป็นยุคแห่งการแย่งชิงพลังงาน คุณมีสองคน ค้าขายสองไลฟ์ หรือสองร้าน ร้านเนี้ยเครียดใช่ ร้านนี้ก็ไม่เป็นไรละเดี๋ยวก็ขายได้ อะไรระหว่างทางระหว่างรอก็ทำนู่นทำนี่สนุกสนานไปไอ้นี่ก็โอ้ยไม่มีขายขายไม่ได้ อะไร แต่คุณสังเกต สักพัก ร้านเนี้ยขายไม่ได้เลยทั้งวันแต่ร้านเนี้ย เดี๋ยวก็ขายได้ได้มากได้น้อยเดี๋ยวก็ขายได้ เงินเข้าเรื่อยๆมันแย่งชิงอ่ะคุณเห็นการแย่งชิงพลังงานไหม แต่ ขณะที่อยู่ๆร้านเนี้ยคนคิดเครียดเนี่ย ช่างมันเถอะ เกิดอะไรก็ไม่รู้มีจังหวะมาผ่อนคลายมีเพื่อนฝูงมามีนู่นนี่มาพูดคุยสุขเฮฮาแต่ไอ้ร้านเนี้ยตะกี้กำลังสดใสอยู่เลยเกิดมีปัญหาอะไรตึ้งขึ้นมา เครียดโดยไม่ได้ตั้งใจ มีเหตุนู่นนี่นั่นเผลอไป คนเราถ้าไม่ได้ฝึกสติขึ้นอารมณ์เครียดสุขทุกข์มันก็สลับกันอยู่แล้ว เฮ้ยเกิดปัญหา ไอ้นี่ ตะกี้ยังแย่อยู่เลยเริ่มดีแล้ว ไอ้นี่ตอนแรกก็ดีเฮ้ยเริ่มเครียด เห็นไหมคะ มันเป็นยุคแห่งการแย่งชิงพลังงาน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพลังงานบวกๆ คุณจะได้รับโอกาส จะได้รับสิ่งดีๆ อะไรที่คุณต้องการมันจะวิ่งเข้ามา เงินทอง โอกาส คุณต้องพยายามค่ะ นะคะ คือดิฉันน่ะ พอดิฉันรู้แบบเนี้ย ดิฉันก็ต้องพยายาม นะคะ ก็ต้องตั้งสติ การพยายามที่เราจะปรับอารมณ์ให้ได้ รู้แล้วว่าพลังงานดีๆ แล้วบวกๆ สดชื่นบวกๆเนี่ย มันจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเนี่ยทำให้เราอยู่รอดได้ในสถานการณ์โลกใบนี้เนี่ย ความทุกข์น้อยลง ความสุขมากขึ้น พลังงานบวกคือพลังงานแห่งความสุขนะคะ พลังงานลบคือพลังงานแห่งความทุกข์ คุณต้องทำตาชั่งของพลังงานให้ความสุขให้มาก ทุกข์ให้น้อย คุณถึงจะอยู่ได้นะ ไม่ได้ก็ต้องได้ คุณจะเอายังไง <laughs> ถ้าคุณจะต้องอยู่ให้รอดในสถานการณ์โลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงตอนนี้เยอะมาก มีอะไรผันผวนเยอะแยะ คุณต้องรีบปรับตัวนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้เรา มีพลังงานบวกๆ เริ่มเครียด เฮ้ย ถอยก่อน อยู่ในวงล้อมเครียดๆ ฉันถอนออกมา อุ้ยเริ่มเครียดแล้วอุ้ยฉันไปออกกำลังกายแป๊บหนึ่งความเครียดออกไป ความสุขกลับมาอะไรก็ว่าไปดิฉันก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกัน ไปออกกำลังกายวิ่งสัก5 นาที10 นาที ปล่อยพลังงานลบๆมันออกไปก่อนดิ ไปบิ้วอารมณ์ กลับมานะ อย่างเงี้ย ตั้งสติได้ว่าเรากำลังอยู่ในความเครียดอึมครึมเครียดดิฉันจะต้องหยุดมันเลย แล้วไปทำอะไรก็ได้ ฟังเพลงทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกดี ปรับอารมณ์เรา เพราะไม่งั้นถ้าคุณยังจมอยู่กับความทุกข์อย่างเงี้ยเดี๋ยวปัญหาโหยทุกอย่างเลยจะถาโถมเลย สมมติคุณกำลังเทรด เทรด อะไรอยู่ก็ตามหุ้นเฮิ่น forex อะไรก็ตามเนี่ย กราฟ ถ้าคุณเครียดจบเลย ไปบิ้วอารมณ์เลย กลับให้เรามาชิลๆสบายๆแล้วคุณมาเทรดใหม่ มีสิทธิ์ได้ ประมาณเนี้ย คุณพอจะเข้าใจเรื่องของพลังงานไหมและการอยู่รอดไหม มันเป็นยุคแห่งการแย่งชิงพลังงาน มันเป็นยุคแห่งการ เปลี่ยนแปลงเพื่อจะก้าวไปสู่ยุคใหม่ ยุคทอง ยุคศิวิไลซึ่งสองสามคำนี้คุณอาจจะยังไม่ค่อยได้ยินหรือเข้าใจนัก ซึ่งก็ไม่เป็นไร มีโอกาสดิฉันกำลังอยู่ใน ศึกษาหรือว่า อยู่ในข้อกำลังอยู่ในช่วงของการศึกษาข้อมูลในเรื่องนี้นะคะ กำลังจะเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาค่อยๆแบ่งปันพวกคุณ แต่ให้รู้ไว้ว่า มันคือยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะก้าวไปสู่ยุคทองยุคใหม่ยุคศิวิไลและยุคนั้นอะยุคศิวิไลมันเป็นยุคแห่งการที่ความทุกข์ต้องน้อยความสุขมากกว่า ถึงคุณจะอยู่ได้ เปลี่ยนจากนรกบนดินเป็นสวรรค์บนดิน คุณต้องเปลี่ยนพลังงานตัวเองค่ะ นะคะ แล้วรายละเอียดของการเปลี่ยนทำยังไงอะไรยังไงค่อยว่ากัน นะสำหรับวันนี้บอกให้คุณตั้งหลัก คนที่เครียดอยู่ในภาวะลบคุณจะอยู่กับมันยากมากขึ้นเรื่อยๆ แต่คนที่มีพลังงานบวกจะอยู่รอดได้ ต้องหาทุกวิถีทางที่จะทำให้คุณอยู่รอดให้ได้ เตรียมตัวเลยค่ะ นะคะ ดิฉันเองก็พยายามทุกวิถีทางเหมือนกัน นะ พยายามฝึกสติเพื่อตั้งสติไม่ให้เราจมไปอยู่กับความกลัวความมืดความเครียดอะไรต่างๆ ยังไงวันนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะ แล้ว มาฟังเรื่องราว คลิปหน้าวันนี้คงสวัสดีก่อนนะคะ